อยากหย่าแต่ไม่อยากเจอหน้าอีกฝ่ายแล้ว จะสามารถหย่าได้หรือไม่ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องทนายใกล้ตัวครับ พอดแคสต์กฎหมายที่พร้อมอยู่เคียงข้างคุณ ความสัมพันธ์ที่เดินทางมาถึงทางตัน การหย่าอาจจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด แต่หลายคู่ก็มีคำถามในใจว่า คุยกันรู้เรื่องแล้วว่าอยากจะเลิกกันด้วยดี แต่ไม่อยากจะไปเจอหน้ากันที่อำเภออีกแล้ว จะทำยังไงได้บ้าง บางคู่อาจจะอยู่กันคนละจังหวัด หรือบางทีแค่อยากจะจบลงแบบไม่ต้องเผชิญหน้ากันอีกแล้ว วันนี้เราจะมาตอบคำถามนี้กันครับ ในหัวข้อ อยากหย่า แต่ไม่อยากเจอหน้าทำได้ไหมสำหรับคู่สมรสที่ยินยอมหย่าทั้งสองฝ่าย แต่ไม่สะดวกที่จะไปปรากฏตัวพร้อมกันที่สำนักทะเบียน หรืออำเภอเดียวกัน ข่าวดีก็คือ คุณสามารถทำได้ครับ วิธีการนี้เรียกว่า การหย่าต่างสำนักทะเบียน การหย่าต่างสำนักทะเบียน คือการหย่าโดยความยินยอม ที่ฝ่ายหนึ่งไปยื่นเรื่องที่สำนักทะเบียนแห่งหนึ่ง และอีกฝ่ายไปยื่นเรื่องที่สำนักทะเบียนอีกแห่งหนึ่ง เหมาะสำหรับคู่ที่อยู่ไกลกัน หรือแม้แต่คู่ที่อยู่ใกล้กันแต่ไม่อยากเจอกัน ก็สามารถใช้วิธีนี้ได้เช่นกันครับ โดยไม่ต้องไปถึงขั้นฟ้องร้องให้ศาลพิพากษาให้วุ่นวายครับสำหรับขั้นตอนการหย่าต่างสำนักทะเบียนต้องทำอย่างไร ขั้นตอนอาจจะดูซับซ้อน แต่ถ้าเข้าใจแล้วก็ไม่ยากเลยครับ มีหัวใจสำคัญอยู่ไม่กี่ขั้นตอนคือ ขั้นตอนที่ 1 จัดทำหนังสือสัญญาหย่า นี่คือขั้นตอนที่สำคัญที่สุดครับ ก่อนจะไปอำเภอ ทั้งสองฝ่ายต้องตกลงกันในประเด็นสำคัญให้เรียบร้อยก่อน แล้วร่างออกมาเป็นหนังสือสัญญาหย่า ซึ่งควรระบุเรื่องต่อไปนี้ให้ชัดเจน การแบ่งทรัพย์สิน ใครจะได้บ้าน ใครจะได้รถ หรือจะแบ่งกันอย่างไร อำนาจปกครองบุตร ใครจะเป็นผู้ใช้อำนาจปกครองบุตรแต่เพียงผู้เดียว หรือจะใช้ร่วมกัน ค่าอุปการะเลี้ยงดู จะมีค่าเลี้ยงดูบุตรหรือไม่ เป็นจำนวนเท่าไหร่ จ่ายอย่างไร หนี้สิน ใครจะเป็นผู้รับผิดชอบหนี้สินก้อนไหน เมื่อตกลงกันได้ หนังสือสัญญาหย่าฉบับนี้ จะต้องมีลายเซ็นของคู่หย่าทั้งสองฝ่าย และต้องมีพยานลงลายมือชื่อรับรองอีก2คนครับ ขั้นตอนที่ 2 ตกลงและยื่นคำร้อง จากนั้นทั้งสองฝ่ายต้องตกลงกันว่า ใครจะไปยื่นคำร้องที่สำนักทะเบียนก่อน เมื่อตกลงได้แล้ว ฝ่ายแรกก็จะเดินทางไปที่สำนักทะเบียน ไม่ว่าจะเป็นที่ว่าการอำเภอ สำนักงานเขต หรือสถานทูตในต่างประเทศ เพื่อยื่นคำร้องขอจดทะเบียนหย่าต่างสำนักทะเบียนครับ ขั้นตอนที่ 3 นายทะเบียนดำเนินการ เมื่อฝ่ายแรกยื่นเรื่องพร้อมหนังสือสัญญาหย่าเรียบร้อยแล้ว นายทะเบียนจะตรวจสอบเอกสาร และทำหนังสือส่งต่อไปยังสำนักทะเบียนที่ฝ่ายที่ 2 สะดวก เพื่อแจ้งให้ฝ่ายที่ 2 เดินทางมาดำเนินการในส่วนของตนครับ ขั้นตอนที่ 4 การหย่าเสร็จสมบูรณ์ เมื่อสำนักทะเบียนแห่งที่ 2 ได้รับเรื่องแล้ว ก็จะติดต่อให้ฝ่ายที่ 2 เข้ามาลงนามรับทราบ และยืนยันการหย่าตามข้อตกลง เมื่อฝ่ายที่ 2 ลงนามเรียบร้อย การหย่าก็จะมีผลสมบูรณ์ตามกฎหมายทันที โดยที่ทั้งสองฝ่ายไม่จำเป็นต้องมาเจอกันเลยครับ ถึงตรงนี้ผมอยากจะบอกว่ามีข้อควรจำที่สำคัญมากนะครับ แม้เราไม่อยากจะเจอหน้ากัน แต่การหย่าเป็นเรื่องเฉพาะตัว หมายความว่าคุณไม่สามารถมอบอำนาจให้ทนายความหรือผู้ใด ไปเซ็นเอกสารหย่าที่อำเภอหรือสำนักงานเขตแทนได้ ทั้งสองฝ่ายต้องไปปรากฏตัวต่อหน้านายทะเบียนด้วยตัวเอง แม้จะคนละที่ก็ตามครับ อ้าว แล้วทนายความจะเข้ามาช่วยตรงไหนได้บ้าง ทนายความมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในขั้นตอนที่ 1 คือการร่างหนังสือสัญญาหย่าครับ สัญญาฉบับนี้จะมีผลผูกพันคุณไปตลอดชีวิต การให้ทนายความผู้เชี่ยวชาญเป็นผู้ร่าง และตรวจสอบข้อตกลง จะช่วยให้คุณมั่นใจได้ว่า สัญญาเป็นธรรม ไม่เสียเปรียบ และครอบคลุมทุกประเด็นสำคัญ ป้องกันปัญหาพิพาทที่อาจตามมาในอนาคตได้อย่างยอดเยี่ยมครับ สรุปนะครับ อยากหย่าแต่ไม่อยากเจอหน้า สามารถทำได้ เรียกว่าการหย่าต่างสำนักทะเบียน หัวใจสำคัญคือการทำหนังสือสัญญาหย่าที่ตกลงกันทุกเรื่องให้เรียบร้อยก่อน ทั้งสองฝ่ายต้องไปยื่นคำร้องด้วยตัวเอง แต่ไปกันคนละสำนักทะเบียนได้ แม้จะมอบอำนาจให้ทนายความไปเซ็นแทนไม่ได้ แต่ควรอย่างยิ่งที่จะให้ทนายความช่วยร่างสัญญาหย่าเพื่อรักษาผลประโยชน์ของคุณ และนี่คือทั้งหมดจากเราในวันนี้ครับ หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่กำลังมองหาทางออกของความสัมพันธ์นะครับ ถ้าคุณชื่นชอบความรู้กฎหมายที่นำไปใช้ได้จริงแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุด กด Subscribe ติดตามช่องทนายใกล้ตัวของเราไว้นะครับ แล้วถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ การสนับสนุนของคุณคือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเราครับสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ